안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหัวข้อ My IDOL ของฉันนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะเป็นงานที่จะนำไปนำเสนอสู่เพื่อนๆนะคะ แล้วก็สู่คุณครูนะคะ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึง My IDOL ของเรา ซึ่งทุกคนว่า My IDOL ของเราจะเป็นใครกันเอ่ย แต่ว่าทุกคนก็คงไม่รู้หรอกเพราะว่าเราติ่งเยอะเนาะ ก็ My IDOL ของเรานะคะ ก็คือน้องจองวอนค่ะ นี่ ก็ วันนี้จะพูดถึงน้องจองวอนนะคะ แต่ว่าในประเด็นที่เราจะพูดจะมี สอง ประเด็นก็คือประเด็นแรกนะคะ ก็จะเกี่ยวกับประวัติของน้องนะคะ ประวัติคร่าวๆเนาะ ซึ่งถ้าผิดพลาดประการใดแจ้งกันได้นะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ จะมาพูดถึงเหตุผลที่เราชอบน้องค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ประเด็นของประเด็นแรกกันเลยค่ะ ประวัติของน้องจองวอนนะคะ น้องจองวอนนะคะ ชื่อจริงชื่อยางจองวอน ซึ่ง stage name ของน้องนะคะ ชื่อจองวอนค่ะ แล้วก็เกิดวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปี คศ สองพันสี่ นะคะ ก็อายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ ก็จะเท่าพวกเราเลยเนาะ ก็คือถ้าไม่เป็นม ห้า ก็จะเป็นม หก เนาะ ซึ่งน้องเป็นสัญชาติเกาหลีค่ะ เกาหลีแท้ แล้วก็ปัจจุบันนะคะ เดบิวต์อยู่ในวงที่ชื่อว่า ENHYPEN ค่ะ ซึ่งในวงนะคะก็จะมีทั้งหมดมีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คน แล้วก็ตำแหน่งในวงของน้องนะคะ ก็จะมี สาม ตำแหน่งก็คือนักร้องนำ เต้นนำ แล้วก็จะมีเป็นหัวหน้าวงนะคะ ซึ่งน้องเป็นมักเน่ของวงด้วย แต่ว่ามีมักเน่กว่ามักเน่ เออ แต่ว่าน้องก็เป็นมักเน่ <laughs> เพราะว่าน้องเกิดปีแบบเด็กสุดเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าก็จะมีคนที่แบบเกิดแบบเกิดก่อนเนาะ แต่ว่าก็ปีเดียวกัน อืม ซึ่งส่วนตัวนี้เรียกว่ามักเน่ แล้วก็น้องนะคะได้เดบิวต์เป็นวงบอยแบนด์ของเกาหลีที่ชื่อ ENHYPEN เพราะว่าน้องนะคะเป็นเด็กฝึกมาก่อนเนาะ ซึ่งเป็นเด็กฝึกจากรายการ I-LAND ซึ่งน้องได้คะแนนเป็นลำดับหนึ่งทำให้น้องได้อยู่ในวงนะคะ เพราะในวงต้องการสมาชิกในรายการนะคะ ต้องการขออภัยค่ะ ในรายการนะคะต้องการ member ทั้งหมด เจ็ด คนนะคะ ถ้าเราจะไม่ผิดเนาะ อืม ซึ่งถือว่าน้องเก่งมากที่ได้อยู่เป็นลำดับที่หนึ่งของวงเนาะ แบบเป็นโอกาสที่ดีมาก เพราะว่าจริงๆน้องเป็นเด็กที่มีความสามารถมากนะคะ คือหลายๆคนชื่นชมน้องมาก เพราะว่าน้องแบบเป็นทั้งหัวหน้าวง เต้นนำก็เก่ง ร้องนำก็เก่ง คือหลายๆอย่างคือดีไปหมดเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปพูด เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวจะไม่ เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ เราจะไปพูดถึงเกี่ยวกับ อืม ทำไมเราถึงชอบน้องกันดีกว่าเนาะ ถ้าพูดถึงเรื่องว่าทำไมถึงมีน้องจองวอนเป็นไอดอลนะคะ เพราะว่าคือน้องนะคะมีความสามารถในด้านการเต้น ด้านการร้องนะคะ แล้วการที่กว่าจะได้มาเป็น กลุ่มบอยแบนด์กลุ่มหนึ่งนะคะ มันต้องใช้เวลานานมาก เพราะว่าจะต้องถูกการแบบ training มาก่อนนะคะ หรือว่าการฝึกฝนเนาะ ซึ่งน้องต้องฝึกฝนเวลาหนึ่งปีกว่า แล้วแบบ คือความอดทนของน้องอะทำให้รู้สึกนี่คือรู้สึกว่า เออ ก็อยากทำให้ได้แบบน้องมาก อยากเป็นไอดอล อยากทำอะไรที่ตัวเองชอบให้มันสำเร็จสักอย่างเพื่อความภูมิใจของตัวเองเนาะว่าแบบ เออ ครั้งหนึ่งมันได้ทำแล้วจริงๆอะไรอย่างนี้ ต่อไปมาถึงช่วงสำคัญแล้วนะคะ ก็คือวันนี้นะคะเราทำคลิปเกี่ยวกับแบบ การเต้นนะคะ เต้น cover เพลง Fever นะคะ ซึ่งฝากทุกคนไปตามได้นะคะ ก็คือแบบไปช่วยปั่นวิวกันได้เนาะถ้าติดใจนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมีคลิปเต้น จะเป็นคลิปเต้นเทียบระหว่างน้องจังวอนกับเรานะคะ ซึ่งเราอาจจะเต้นไม่เหมือนน้องจังวอนตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าคือเพิ่งเคยแกะเพลงผู้ชายเป็นครั้งแรก อืม เพิ่งแบบเพิ่งเคยแกะเลย เคยเคยแกะแต่ว่าไม่เคยแกะจริงจังเท่าเพลงนี้ไง อืม ก็ยังไงนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็ฝากอ่าเป็นเพจเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวคลิปเราจะมีคลิปท้ายสุดนะคะ จะเป็นคลิปเต้นของเรานั่นเอง ก็ฝากติชมกันได้นะคะ วันนี้นะคะเราขอจบแค่นี้กันนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดี
너 때문에 온몸이 타올라. 너 때문에 심장이 목말라. Like a fever, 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 fever. 널 안고 싶어, 널 안고 싶어. 밀어내도 내 안에 타올라. 재가 돼도 불꽃이 피어나. Like a fever, fever, fever. 널 알고 싶어.